รัสเซียเริ่มโต้ตอบยูเครนกลับแล้วนะครับ หลังจากยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลทั้งของสหรัฐและอังกฤษโจมตีใส่รัสเซียครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด กองทัพยูเครนเขาระบุผ่านเทเลแกรมนะครับ บอกว่ากองทัพรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีปขนาดใหญ่รุ่นใหม่ ชื่อว่า อาร์ เอส ยี่สิบหก Rubezh จากฐานยิงในเมืองอัสตราคาน ริมทะเลสาบแคสเปียน โจมตีใส่เมืองเดนิโปร อยู่ทางตอนกลางของยูเครนนะครับ เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา พร้อมกับขีปนาวุธอื่นๆอีก แปด ลูก ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน สามารถยิงทำลายขีปนาวุธที่ถูกยิงมาได้ หก ลูก มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ สอง คน อาคารเสียหายบางส่วนนะครับ แล้วหากได้รับการยืนยันจากฝั่งรัสเซียก็จะถือเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่รัสเซียยิงขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีปขนาดใหญ่ดังกล่าวใส่ยูเครนนะครับ ซึ่งขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีปที่ว่านี้ สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ ก็ถือเป็นการส่งสัญญาณเพิ่มความรุนแรงในการทำสงครามเฟสใหม่กับทางยูเครน หลังจากที่ทางรัสเซียเขาประกาศเอาไว้นะครับ ว่าจะตอบโต้ที่ยูเครนยิงขีปนาวุธ ซึ่งได้รับมาจากสหรัฐกับอังกฤษ เข้าใส่ดินแดนของรัสเซียเป็นครั้งแรก สอง วันติดกันในรอบสัปดาห์นี้ครับ อีกด้านหนึ่งก็คือกระทรวงกลาโหมของรัสเซียรายงานนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสามารถยิงทำลายขีปนาวุธ Storm Shadow ของอังกฤษได้ สอง ลูก ขีปนาวุธไฮสมา หก ลูก และโดรนพิฆาตอีก หกสิบเจ็ด ลำ ที่ยิงมาจากยูเครนในรอบวันที่ผ่านมา หลังจากยูเครนได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ได้มาจากอังกฤษโจมตีใส่ดินแดนรัสเซียเป็นครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แต่ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าเป็นพื้นที่ไหนในรัสเซียที่ถูกขีปนาวุธยิงใส่ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแถลงครับว่าฐานทัพขีปนาวุธป้องกันทางยุทธศาสตร์แห่งใหม่ของกองทัพสหรัฐ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเรซิโกโว อยู่ทางตอนเหนือของโปแลนด์ เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงการเผชิญหน้าด้านนิวเคลียร์ในภูมิภาค และรัสเซียเองก็พร้อมจะดำเนินการกับเป้าหมาย ที่ถือเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงเหล่านี้หากมีความจำเป็นครับ สำหรับฐานทัพขีปนาวุธป้องกันทางยุทธศาสตร์แห่งใหม่ของกองทัพสหรัฐในโปแลนด์ อยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลบอลติกครับ เป็นส่วนหนึ่งของแผนการป้องกันภัยคุกคามขีปนาวุธในวงกว้างของทางนาโต้เขา มีความสามารถในการยิงสกัดขีปนาวุธติดหัวรบพิสัยใกล้ถึงพิสัยไกลได้ นอกจากจะมีฐานทัพดังกล่าวในโปแลนด์แล้วนะครับ นาโต้ก็ยังมีฐานทัพลักษณะนี้ในโรมาเนีย รวมถึงฐานทัพเรือในสเปน และระบบเรดาร์แจ้งเตือนภายในตุรกีครับ เพราะฉะนั้นความตึงเครียดณขณะนี้ก็มีผลผลักดันครับ ทำให้ราคาทองคำตลาดโลกยังคงฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับ ล่าสุดทองคำตลาดโลก Gold Spot ขึ้นมาทดสอบ สอง พันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วครับ จับตาดูแนวต้านสำคัญก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ถ้วนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ให้ดีครับ ว่าจะไปถึงได้ไหม หรือว่าจะสามารถทะลุขึ้นไปได้อีก ส่วนราคาทองคำของไทยก็บวกตามเหมือนกัน วันนี้บวกขึ้นมาได้ถึง หกร้อย บาท เพื่อนๆแหละครับ มีมุมมองอย่างไรต่อการสู้รบกันในเฟสใหม่ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน จะไปจบลงที่สงครามนิวเคลียร์ หรือสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ มีมุมมองอย่างไรกันบ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ